บักเซียงมันตายแล้ว
พ่อ รู้ยัง รู้ข่าวนี้ยัง
อะไร
บักเซียงมันตายแล้ว
ฮะ
บักเซียงมันตายแล้ว
ใครอะ
บักเซียงมันตายแล้ว เซียง is dead. <laughs> เซียง is dead.
อูเซียง
บักเซียง is dead.
มา
ค่ะ
บักเซียงมันตายแล้ว
โอ้แต่แต่เจ้าละบักเซียงตายแล้วผู้ใดคือบักเซียง
โอ้จากบ่
บ่ฮู้จักค่ะ
เซียงมันตายแล้ว
ผู้ใดอาจจะจะกูไล่จดแต่เศร้าๆละอันบักเซียงตายแล้วเขาคอมเมนต์มาประมาณเศร้าขอความมันคืออหย่างพ่อบอก
เซียงมันตายแล้ว
บักเซียงมันตายแล้วครับ
เซียงไหน
บักเซียง
เซียงไหน
บักเซียงบ่หูจะบักเซียงบ่
เสียงมันตายแล้ว เสียงไหน
บักเซียงนะ
ยังตาย
บักเซียงมันตายแล้ว
บักเซียงมันตายแล้ว บักเซียงมันตายแล้ว หากบ่มีเออ คือเก่า บักเซียงมันตายแล้ว บักเซียงมันตายแล้ว แล้วกูต้องรู้สึกยังไงบักเซียงมันตายแล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ